ทำคลิปเดินแล้วมีฉากหมุนเร็วๆแบบนี้ทำยังไงไปดูกัน ช็อตแรกให้เดินแล้วหยุดแบบนี้ และให้คนที่ถ่ายเราเดินมาข้างๆ และเราเดินต่อได้เลยสัก สามสี่ ก้าว ให้คนที่ถ่ายเราเดินหมุนรอบตัวเราโดยที่ถ่ายแบบนี้ ระหว่างนี้เราทำท่าหยุดเหมือนโดนหยุดเวลา เปิดคลิปของเราในแอป CapCut กดที่คลิปเลื่อนไปตรงที่หยุดเดิน และกด Split เลื่อนไปฉากที่คนถ่ายอยู่อีกด้าน และกด Split กดที่คลิป และกด Speed จากนั้นกด Normal เลือกความเร็วประมาณ แปดเอ็กซ์ กดเครื่องหมายถูก ทำแบบเดิมอีกครั้งกับคลิปส่วนหลัง กด Save คลิป หลังจากนั้นกด New Project แล้วเอาคลิปที่ทำเสร็จแล้ว มาทำ Motion Blur เลือก Blur กับ Blend ประมาณ เจ็ดสิบ และ สามสิบห้า กดเครื่องหมายถูก เท่านี้เราก็ได้คลิปเดินเท่ๆกันแล้ว ใครทำแล้วอย่าลืมเอามาอวดกันบ้างนะ